วันนี้เราจะมาแกะทุเรียนนะคะ ทุเรียนเรามี สองลูก นี่เอาลูกเล็กก่อน ลูกเล็กลูกนี้น่าจะสุกแล้วเนี่ย สุกแล้วเนี่ยเอาเคาะดูก่อนนะอันดับแรกนะอันดับที่หนึ่งนะใช้ด้ามมีดนะ เคาะดูเนี่ยเสียงมันโป่งโป่ง เสียงมันโป่งโป่งเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน อันนี้มีดอันที่หนึ่งอุปกรณ์มีมีด อันที่สองถุงมือใส่ถุงมือก่อนกลัวหนาม อันที่สามจาน เดี๋ยวเรามาแกะทุเรียน วิธีปอกทุเรียนอันที่หนึ่ง นี่เลย แกะผ่าสามเหลี่ยม เนี่ยผ่าสามเหลี่ยมโกนดูเนื้อข้างในโกน เนี่ยอันนี้สุกแล้วเนี่ย เนื้อข้างในเนี่ยสุกแล้วเนี่ยอันนี้แกะได้เลย เวลาแกะเราจะผ่าด้านข้างตรงร่องอ่ะเอามีดแหลมๆจิ้มไป จิ้มตรงร่อง จิ้มตรงร่องระหว่าง ระหว่างภูมันเนี่ย เราแข็ง ทุเรียนนี้เราเอฟมา ต้องใช้มีด ด้ามแข็งๆหน่อย มี ห้าภูเล็ก ภู เซาะเซาะ เซาะตามร่องไป ตัดขั้วออกก่อน นี่ต้องตัดขั้วออกก่อนนะ ผ่าตรงร่อง นี่ ออกมาแล้วหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ ออกมาแล้ว ยังกินไม่ได้ต้องแกะเปลือกออกก่อน อันนี้น่าจะมีแค่ ภูเดียวเม็ดเดียว นี่นะแกะตรงนี้นะ อ้อหล่น นี่วิธีแกะทุเรียนโอ้สวยสวยสวย ท่าทางจะอร่อย นี่อย่างนี้ ทุเรียนหมอนทอง ต่อไปพูต่อไปเอาเก็บพูนี้ขึ้นมาก่อนเสียดาย พูต่อไปพูที่สองมันก็เล็กเนี่ยพูเล็กเนี่ย เราผ่าร่องไว้แล้ว ตัดตรงกลางข้างในมันตัดแกนข้างในมันกัน ผ่าหัว ผ่าตรงกลาง นี้อันนี้ภูเล็ก เล็กกระจึงหนึ่ง ภูภูละภูละลูกภูเอ้ยภูละเม็ด อืม ต่อไปภูต่อไป นี่เราก็ตัด โอ้ ตัดตรงกลางออกก่อน ผ่ากลาง อันนี้ก็เล็กลูก เอาเอาออกมาก่อนหนึ่งเม็ด อันนี้เป็นหมอนหมอนทองเล็ก อ๋อ